ครับ
เราก็เลยมาแก้เป็นรายมาตราตามที่ศาลรัฐธรรมนูญแนะนำพอแก้ตามรายมาตราตามศาลรัฐธรรมนูญแนะนำแล้วยังผิดอีกเนี่ย
อืม
ยอมได้ไหม
ทีนี้จะทำไงครับท่าน เพราะศาลก็รับแล้ว
คราวนั้นให้เกียรติคราวนี้ไม่ให้เกียรติแล้ว คราวนี้ผมทำได้อย่างเดียว
ครับ
เดินตามกรอบรัฐธรรมนูญเท่านั้น คุณใช้อำนาจอะไรอ่ะ
อืม
ผมใช้อำนาจตามกรอบรัฐธรรมนูญอ่ะรัฐธรรมนูญสั่งผมว่า
อืม
บอกว่าภายพ้นสิบห้าวันผมต้องลงมติวาระสามรัฐธรรมนูญสั่ง
อืม
ผมเป็นอื่นได้หรือ
อืม
แล้วคุณเอาอะไรมาสั่งอ่ะ
ครับ
แล้วทำไมผมต้องฟังคุณอ่ะ
อืม
จริงว่า
ใช่
ถ้าสมมุติว่าอ้าวรัฐสภาประธานรัฐสภาเดินหน้าโหวตวาระสามหาว่าท้าชนแล้วถ้าทำนองกลับกันนะศาลจะพิพากษาคดี
อืม
เพื่อนผมอะ
อืม
ผมก็เรียกประชุมรัฐสภาแล้วลงมติมีมติของรัฐสภาชะลอการพิพากษาของศาลไว้ก่อนได้ไหม
อืม
ผมทำได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวศาลทำไมทำได้อะผมก็เอาเหตุผลเดียวกันกับศาลนี่แหละผมก็ทำแบบเดียวกันกับเขาเนี่ย
อืม อืม
ถอดแบบเนี้ยเลยเลียนแบบไง
อืม
เนี่ยมติรัฐสภาให้ศาลชะลอการพิพากษาไว้ก่อน
อืม
เพื่อนผมทำได้ไหม
ไม่ได้
ทีนี้ศาลก็จะหาว่าไม่สนกูจะพิพากษาเลยก็แปลว่าศาลประกาศท้าชนรัฐสภาหรือไง
อืม
เหมือนกันผมเดินหน้าหาว่ารัฐสภาประกาศท้าชนศาลมันไม่ใช่เรื่องของรัฐสภาไปประกาศท้าชนศาลมันเป็นเรื่องของศาลมาแทรกแซงรัฐสภาโดยไม่มีอำนาจต่างหาก
อืม